เธอสัมผัสได้ว่าบางอย่างผิดปกติ เธอเริ่มสืบค้นโทรศัพท์สามี และพบชื่อของผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่คุ้น ชื่อของเธอคือนิโคล เคสซิงเจอร์ นิโคลเป็นเพื่อนร่วมงานของคริสที่บริษัทน้ำมันอนาดาโก พวกเขาเริ่มคุยกันอย่างไม่เป็นทางการในช่วงกลางปี 2018 คริสบอกกับนิโคลว่าเขากำลังหย่าและอยู่คนเดียวกับลูก2คน ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่านิโคลเชื่อเขาไหม แต่หลังจากนั้นไม่นาน ทั้งคู่ก็มีความสัมพันธ์ลึกซึ้ง ทั้งในบ้านและนอกบ้าน ใช่ คริสนำผู้หญิงคนใหม่เข้ามาในบ้านที่ลูกเมียเขายังอาศัยอยู่ ในบางคืนขณะที่ชันแนนไปทำงานต่างรัฐ คริสเปลี่ยนเตียงนอนใหม่ ซักผ้าปูที่นอน กลบกลิ่น เขาใช้บัตรเครดิตซื้ออาหารหรูให้หญิงอื่นและโกหกเมียว่าไปกินคนเดียว ชาแนนเริ่มรู้ความจริงและส่งข้อความหาเพื่อนว่า